Prachayasrisiri วันนี้จะมาอธิบายความหมายของมหาบทหรือกาลโยคในโหราศาสตร์พม่าแนวอีกทัศนะหนึ่ง ของท่านอาจารย์อาภรณ์ ลิ้มปรัชญา คำว่าพังคะหรือโลกาวินาศนั้นถ้าแปลดวงเดิมนั้นจะหมายถึงเรื่องความเสียหายสูญเสียครึ่งมืดครึ่งสว่างสิ่งลับๆไม่เปิดเผย สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ตั้งใจ มีอำนาจมืด ในด้านการงานนั้นจะหมายถึงงานที่หนีภาษีหรืออาชีพยามราตรีไสยศาสตร์พวกหมอพวกแพทย์ พวกหมอยา ในด้านสมุนไพรสมุนไพรนั้นจะหมายถึง พืชผลผักสวนไร่นา ถ้าจะแปลเรื่องอุปนิสัยนั้นจะหมายถึงเป็นคนที่ไม่เปิดเผยคิดแล้วทำให้เสียหายโดยไม่รับรู้ ในการพยากรณ์จรนั้นพังคะหรือโลกาวินาศนั้นจะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันหรือการหมดสิ้น ต่อไปคือภพอริหรือภพปูตินั้น ในความหมายของดวงเดิมนั้นจะหมายถึงเรื่องของอุปสรรคความยุ่งยากการขัดแย้ง มีศัตรูมีคู่ชิงดีชิงเด่น มีความล้มเหลว และมีการเดินทางระยะสั้นๆได้เป็นการเดินทางบ่อยๆหรือไปต่างถิ่นต่างแดน ถ้าจะแปลในเรื่องของบ้านนั้นจะหมายถึงที่อยู่อาศัยที่ไกลบ้านไกลที่อยู่ ถ้าจะหมายถึงเรื่องวัตถุนั้นจะหมายถึงรถยนต์รถจักรยานยนต์จักรกล เครื่องจักรเรือยนต์เรือเมล์ ถามว่าจะมีรถยนต์ใช้ไหม ในด้านร่างกายนั้นก็จะมีตำหนิมีไฝมีปาน ในด้านของดวงจรนั้น อริหรือปูตินั้นจะหมายถึงขณะนั้นมีปัญหายุ่งยากมีการโยกย้าย เป็นช่วงที่มีอุปสรรคศัตรูคู่แข่งขัน ในเรื่องของขุนทรัพย์นั้น ถ้าแปลเรื่องดวงเดิมนั้นจะหมายถึงเรื่องเงินทองโชคลาภความมั่งมีเรื่องเงิน เป็นเรื่องของความร่ำรวยความสุขุมเรียบร้อยความจริงใจความหวัง มีความตั้งใจหรือมีความพอใจระดับปานกลางสายกลาง ในด้านของการเงินนั้นจะหมายถึงเงินตกเบิกเงินเปียแชร์เงินที่ลูกหนี้คืนมาเงินสะสมเงินออม เงินที่เหลือเงินเก็บ ในด้านการงานนั้นจะหมายถึงที่เดิมตำแหน่งเดิม ถ้าในด้านร่างกายนั้นหมายถึงส่วนท้อง ถ้าเป็นเรื่องของบ้านนั้นจะหมายถึง บริเวณกลางบ้าน ในดวงจรนั้นจะหมายถึงสิ่งที่ได้มาหรือเสียไป การเงินจรเข้ามาดีหรือไม่ เป็นเรื่องของสิ่งที่รอคอย ต่อไปเป็นภพมรณะนั้น ดวงเดิมนั้นมรณะจะหมายถึงมรดกเงินเก่าบ้านเก่าสถานที่เก่าคนเก่าแฟนเก่าหรือแฟนแก่กว่า ความล่าช้าเป็นเรื่องของความตาย ในเรื่องบุคคลนั้นจะหมายถึงคนแก่ในเรื่องสถานที่นั้นคือวัดโบสถ์โรงเรียนโรงแรมป่าช้า บ้านที่มีทิศซ้ายมือหรือมุมซ้าย ในเรื่องของสิ่งของนั้นจะหมายถึงพระพุทธรูปพระสงฆ์นักบวชนักบุญนักตกแต่งโบราณสถาน บ้านทรงไทย ในด้านอาชีพนั้นจะหมายถึงทางราชการทหารตำรวจอัยการ ผู้พิพากษากฎหมายหรือคนขายของเก่าเปลี่ยนแปลงของเก่า ถ้าพูดถึงในด้านอุปนิสัยนั้นมรณะนั้นจะหมายถึงว่าเป็นคนหัวโบราณเจ้าระเบียบเจ้ากี้เจ้าการชอบความสะอาดอนามัย ในเรื่องสุขภาพนั้นจะบอกถึงโรคเก่าเจ็บป่วยหนักอวัยวะ ขาซ้าย ทางซ้ายของบ้านในเรื่องของพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบ้านคือบ้านทางซ้ายมือ ในเรื่องดวงจรนั้นจะหมายถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา หรือสิ่งที่รอคอยเป็นเรื่องของความสงบนิ่ง อธิบดีนั้นในการแปลดวงเดิมนั้นจะหมายถึงความเปลี่ยนแปลง เหตุการณ์โยกย้ายเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไปต่างแดนต่างถิ่น ไป ต่างภาษาต่างด้านจิตใจต่างมุม ต่างทางด้านความคิดเห็นหรือความไม่แน่นอน จะเป็นช่วงที่การเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา เปลี่ยนระบบการศึกษาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนหุ้นส่วน ในเรื่องการงานนั้นจะหมายถึงย้าย งานภายในหรือการเปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ อาชีพที่เกี่ยวกับการนำเข้าและการส่งออก ในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนั้นจะหมายถึงการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนห้องนอนเปลี่ยนชั้น ในเรื่องนิสัยนั้นจะหมายถึงคนที่คิดสูงเกินคิดเกินความจริงมักใหญ่ใฝ่สูง ในการแปลดวงจรนั้นจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทางไกลๆ ภพราชานั้นถ้าแปลในด้านดวงเดิมนั้นในด้านอุปนิสัยนั้นจะหมายถึงเป็นคนชอบสวยหรูความอิสระความเป็นหนึ่งเป็นคนที่ ชอบความสบายได้อะไรมาอย่าง ไม่มีอุปสรรค มีความเป็นอยู่อย่างราชา ในด้านอาชีพนั้นจะหมายถึงอาชีพช่างเสริมสวยช่างตัดเสื้อช่างศิลป์ช่างดอกไม้ขายหรือผลิตสิ่งสวยงามเครื่องสำอาง ในเรื่องสถานที่นั้นจะหมายถึงร้านอาหารสถานบันเทิงโรงหนังสวนสนุกสถานพักผ่อนท่องเที่ยวนำเที่ยว ในด้านอุปนิสัยนั้นจะหมายถึงเป็นคนที่ชอบอิสระชอบทำการค้าด้วยตัวเองชอบทำความสะอาดสระผมบ่อยๆชอบทำอะไรเป็นการส่วนตัวชอบแต่งตัว ชอบของประดับ ในเรื่องการงานนั้นจะหมายถึง ต้องการที่จะออกจากงานว่างงานถ้าเป็นเจ้าของกิจการคือรับผิดชอบโดยไม่ใช้แรงงาน ในด้านดวงจรนั้นหมายถึงสิ่งที่รอคอยเป็นเรื่องความสำเร็จความสมหวัง หรือในด้านไม่ดีนั้นจะหมายถึงความล่าช้าความเบื่อหน่ายท้อแท้ ต่อไปสุดท้ายคือธงชัยนั้นในแง่ของดวงเดิมนั้นจะหมายถึงเรื่อง การได้รับชัยชนะเป็นใหญ่เป็นหนึ่ง หรือการมีชัย ทำสิ่งใดโดยไม่มีอุปสรรค ศัตรูนั้นแพ้ภัย การต่อสู้ที่มีชัยชนะ ในเรื่องการลงทุนนั้นเป็นการลงทุนใหญ่หรือมาก การงาน มักจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่สูงรับผิดชอบสูงหรือบริวารมากขึ้น แต่เรื่องการเงินนั้นหมายถึงการขึ้นเงินเดือนรายรับมากขึ้นการเงินสูงขึ้นหรือมีบริวารมากขึ้น ลงทุนสูงกำไรสูงกำไรมากขึ้น มักมีความลุกร่ำรวยมากขึ้น ในเรื่องของศักดิ์ศรีนั้นหมายถึงแข่งขันชัยชนะ การศึกษา การรับตำแหน่งงานหรือสังคม หรือได้รับการยกย่องอย่างสูง ในด้านบุคคลนั้นจะหมายถึงคนที่มีหน้ามีตาเด่นสง่าโปร่งใสสวยและหล่อ สถานที่นั้นจะหมายถึงสถานที่ที่ใหญ่โตสูงถ้าเป็นบ้านก็เป็นบ้านสวยบ้านหรูราคาแพง สิ่งของนั้นก็เป็นสิ่งของที่มีราคาสูงราคาแพงของหรู ในด้านนิสัยนั้นธงชัยนั้นจะหมายถึงชอบชนะทำความท้าทายความสามารถชอบวางแผนล่วงหน้า ชอบทำอะไรก่อนใครทำก่อนคิดก่อนชอบพึ่งพาตัวเองใจใหญ่ใจกว้างใจกล้า อาชีพของคนที่ตกธงชัยนั้นมักจะเป็นเจ้าของกิจการมีงานส่วนตัวเป็นเถ้าแก่ ในด้านดวงจรนั้นจะหมายถึงชัยชนะสิ่งที่รอคอยแบบเฉียบพลัน ดีก็ดีที่สุดเสียก็เสียมาก สิ่งของใหม่ๆคนใหม่หรือคนอายุน้อย เดสีขึ้นธงชัยได้รับชัยชนะการร่ำรวยจะมากขึ้น ก็ขอจบ ความหมายของมหาบทหรือกาลโยคในฐานะของท่านปรัชญาศรีสิริวันนี้จะ